Northern Food Valley 2013 สร้างสรรค์ปั้นแต่งแหล่งอาหารล้านนา สร้างมูลค่าพัฒนาสู่สากล จากจุดแข็งของภาคเหนือที่เป็นแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ของประเทศ มีความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ทำให้หลายจังหวัดในภาคเหนือโดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน กลายเป็นแหล่งผลิตและแปรรูปสินค้าเกษตรเพื่อการส่งออก ทำรายได้เข้าประเทศต่อปีมูลค่ามหาศาล เป็นแนวทางขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และเป็นจุดแข็งที่ช่วยดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้เป็นอย่างดี ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 ร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงใหม่ และสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือ จึงดำเนินโครงการ Northern Food Valley 2013 เพื่อเป็นการสนับสนุนตลาดของสินค้าเกษตรปลอดภัย และสินค้าเกษตรอินทรีย์ในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ให้มีการยกระดับให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับ ก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านสินค้าเกษตรปลอดภัยและสินค้าเกษตรอินทรีย์ ทั้งยังส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นครัวของโลก ภายในงาน Northern Food Valley 2013 ท่านจะได้พบกับ นิทรรศการด้านเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมการเกษตร จากผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จในระดับสากล ผู้ประกอบการเกี่ยวกับสินค้าเกษตรแปรรูปที่มีความแตกต่างและโดดเด่นจากท้องตลาด ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ในท้องถิ่น ที่นำผลผลิตสดใหม่มาจัดจำหน่ายให้ทุกท่านได้ร่วมชิมและชมในงาน การเสวนาเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมเกษตรภาคเหนือ การสาธิตทำอาหารจากผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปจากเชฟชื่อดังอาทิ เชฟชาคริตแย้มนาม อาจารย์ยิ่งศักดิ์ และเชฟจากรายการโทรทัศน์ชื่อดัง การสาธิตการทำอาหารจากโรงแรม 5 ดาว และร้านอาหารชั้นนำในจังหวัดเชียงใหม่ การประกวดสุดยอดอาหารจากชมรมพ่อครัวแม่ครัวภาคเหนือ และทุกท่านที่มาเยี่ยมชมงานยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นเป็นเจ้าของ Samsung Galaxy S4 ได้ทุกวัน พร้อมกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าพลาด 31 กรกฎาคม ถึง 4 สิงหาคมนี้ ณ เชียงใหม่ฮอลล์ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต ร่วมสนับสนุนผลผลิตทางการเกษตรจากภาคเหนือ จากความภาคภูมิใจของเกษตรกร และผู้ประกอบการทางภาคเหนือของเรา
เราเชื่อว่าจากการที่เราทำ Northern Thailand Food Valley 2013 เนี่ยที่เราจะได้รับก็คือ 1 เป็นการประชาสัมพันธ์ โครงการนะครับในเรื่องของการเป็นแหล่งผลิตอาหาร ของประเทศไทยในภาคเหนือตอนบนนะฮะอันนี้เราจะได้เป็นการประชาสัมพันธ์ อันที่2คือเป็นการให้องค์ความรู้ต่างๆที่มีนักวิชาการคิดเนี่ยได้มีการต่อยอดออกไปนะฮะได้มีการมาพบมาพูดคุยกันนะฮะในเรื่องของการศึกษาวิจัยในเรื่องของ อาหารนะครับในเรื่องของการแปรรูป อันนี้ก็จะทำให้มีโอกาสในการที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกไป อันที่3ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ พืชผลแล้วก็ในเรื่องของพืชผักผลไม้ที่เราผลิตขึ้นในภาคเหนือตอนบน นะครับว่าเรามีประเภทไหนบ้างนะครับแล้วก็เราจะส่งเสริมการปลูกประเภทไหนต่อไป อันนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับ
Northern Food Valley 2013 สร้างสรรค์ปั้นแต่งแหล่งอาหารล้านนา สร้างมูลค่าพัฒนาสู่สากล